สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องจงคนภูเวียงด้วยค่ะ มื่อนี้มาออกล่าหาเห็ดอีก
เห็ดน้ำแข็ง
วันนี้เก็บเห็ดเป็นน้ำแข็งด้วยค่ะ <laughs>
นอนลงถังหนักกองนั่น
ป่าสวยมาก แดดก็ดีค่ะเมื่อนี้ ไปเก็บเห็ดกันเลย แห่งนี้หยาอันนี้แห่งเก็บหยา
อืม
แข็งกระเดืออยู่
ตัดบ่เข้านี่
เออหนีบบ่ได้เลย กรรไกรตัดบ่ได้
เด็ดเอา เด็ดเอาพอแต่ประมาณนี้
อืม นะ ขึ้นบ่ได้พะนะ
เด็ดเอาแค่ช่วงดอกมัน
อืมมึงดู สวย สีออกดำๆเนาะ
สีดำมันมีดอก
จะได้ขาได้บ่เนี่ย บ่ได้ขาแล้ว
อืม
โอ้ย
กำลังสิบานเป็นดอกไม้
อืมเนาะ
อืม
บ่ทันได้บานจัด ทันได้บานคัก โอ้โห
อืม
หญ้าก็แข็ง
มันงามเนี่ยนี่แม่เบิ่งนะ
อุ้ยดูต้นนี้
อืม
<laughs> สวย ขาใหญ่แฮง ถ้าบ่เก็บนี่ก็สิบ่ได้เก็บอีกแล้วบัดนี้
มันสิหมดหนาแล้ว
เออ เนี่ย
คุณน่ะ
ค่อยๆเฮ็ด
เบิ่งดูคุณน่ะ คุณน่ะ
อืมสิพยายามเก็บเอาให้มันได้แทบทุกดอกเลย
อืม
ถ้ามันได้วะ เพราะว่า
พยายาม
พยายามเลยล่ะ ตัดขาอยู่บ้านเนาะ เพราะว่ามันตัดบ่ได้
มันแห้งมันก็ยืนแบบ
อืม มันจะเอา หากมันที่ตัดออกเนี่ยไปทิ้งไว้ป่าแถวหน้าบ้าน หามันเกิด เพราะว่ามันมีหมดอยู่นะ
เครื่องถังละข้าวเดียว
เออ
แข็งมันบ่ลง
โอ้ยเน่า มันบ่ยุบ อืม อืม พึ่งไว้ให้ให้มันอันน้ำมันออกก่อนก็จังตัดก็ได้เด้เนาะ
อืม
ไม่ได้ยากเลย
เสียดายขามัน
อืม เออโอ้ย หลังก็ได้ แอวเคล็ดอีกตายพอดี โอ้ยเป็นกอเลยมึงดู ขึ้นแบบเป็นกอเลย ติดกัน ติดกันเป็นเงาเลย นะ อืม เดี๋ยวข้างใต้หนีบมันกันนะ เออ ลองหนีบมัน
มันต้องแห้งมันละลายอยู่ ดูง่าย
อืม
น้ำยังคงล่ะมันท่านในบานจ้ะ
อืมเป็นเงาคือกันนั่นแหละ ดึงขึ้นมาเป็นเงาเลย เฮ็ดแห้งบ่ได้ ใช้ไว้บ่ได้ อ้า ปวดขา ต้องเอาหัวเข่าลงข้างหนึ่ง จังสินั่งได้ จังสิเก็บได้ อืม โอ้ย หักเบิด ในตะดอก อืมงามมาก ใหญ่ตัวเอฟ
เพื่อ ต้นกระเทียมอยู่
โอ้ยเย็นมือด้วยค่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ย
หักหมด
โอ้ยคือกันเลยนี่ก็ได้ <laughs> ปุ่นนะแข็งก็เลย <laughs> หักกรอบเบิด
แต่ขาแต่ดอก
หนาวมันได้ก็มาเก็บ <laughs> เพื่อมันเป็นน้ำแข็งไง อืม พุ่นนะ กระดอกสวยเนาะ เก็บไปพึ่งไว้ก่อน อืม ให้น้ำแข็งละลายกัน ค่อยก็ยังสิตัดขาบัดนี้ ตอนนี้มันหนีบบ่ได้ มันแข็ง โอ้ยหักเด้อ เสียดายขาเห็ด เห็ดแห้งบ่ได้นะ อืม เบิ่งเอา พุ่นนะ เห็นเห็ดบ่คะพี่น้องเอ้ย หญ้ามันนี่มันหลาย เนี่ย เห็ดแห้งบ่ได้พร้อม อืม อืม คนละสองสามถังแล้วล่ะ เป็นไดน้อทั้งนั้น
<laughs>
<laughs>
เป็นน้ำแข็งเป็นน้ำแข็ง
เออ <laughs>
เห็ดเป็นน้ำแข็งพี่น้องเอ้ย
ปลาก็สวยเนาะ
ปลาสวย
อืม
คนเก็บเห็ดก็สวย
<laughs> คนเก็บเห็ดปากแดงมาสุเทียละ อืมก่อนนี่พี่น้องเอ้ย ติดกัน <laughs> พูดนะ แข็งติดกันเลยวะ <laughs> พูดนะ สิได้ย้ายป้าอีกเลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ไปป้าใหม่อีก อืม ได้ฮอดหญ้า ได้ฮอดหญ้าพุ่นแล้วไปคัดเอาทีหลัง มัน <laughs> คนละถังสองถัง ป๊าดเบิ่งอันนี้ <laughs> ดอกบักใหญ่ โอ้ยหัก โอ้ยได้เครื่องเดียว เสียดายแท้พุ่นนะ พุ่นนะขาเขายาวมากเลยนะ โอ้ยหักซ้ำ ง่ายเด้ อันนี้ก็แทงหัว นะอยู่ใต้หญ้าพุ่นนะ เด้อสิค่อยๆเฮ็ดเสียดายขามัน นะ โอ้ยกรอบคัก มันเป็นน้ำแข็งค่ะแห้งหักง่ายบัดนี้ ปกติเขาก็กรอบอยู่แล้วเนาะ บัดนี้แห้งมาเป็นน้ำแข็งบัดนี้ โอ้ย หญ้าก็ติดมานำเลย เดี๋ยวจังไปห่อนออก โอ้ย มึงดู เฮ็ดแห้งบ่ได้ ไปไว้บ่ได้ค่ะ โอ้ย เสียดายขาเห็ด พุ่นน่ะโอ้ยเจินเทินอยู่พี่น้อง ค่อยๆค่อยๆ <laughs> พุ่นน่ะ งามคัก เออจังขี้มูกไหล อืม นะ งามแฮง โอ้ยโอ้ยอันนี้มันสิเน่าบ่วะ มันออกเขียวๆเนี่ย ต้องไปพึ่งเบิ่งถ้าเน่าก็จังเอาทิ่ม ถ้าขายเนี่ยมันต้องเฮ็ด เอาเลือกเอาดอกสวยๆ